คุณมนุษย์ป้าลีน่าจัง ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงชราภาพอีกไม่นานก็จะเข้าโลง ถ้าไม่อยากให้ใครไปย่ำยีคุณตัวคุณก็อย่าไปย่ำยีใคร กี่ครั้งมาแล้วที่คุณเที่ยวว่าใครต่อใครก่อน พอเขาสู้กลับก็หาว่าเขาย่ำยีคุณไม่เหนื่อยบ้างเลยเหรอ หยุดเถอะคุณจะได้มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้นบั้นปลายชีวิตแล้วนะ ร้องไห้หายใจพะงาบงาบเหมือนเหนื่อย แต่พอมีคนมาว่าให้ เสียงดังแปนแรงเยอะจะเอาเรื่องเขาให้ได้สงสัยลืมตัวว่าเล่นละครอยู่ คุณจ้องขอโทษหนุ่มกรรชัยขอโทษช่องสามแล้วลูกมีเขาละไม่ขอโทษเลยหรอ ว่าให้เขาเละเทะทำเขาเสียหายจะเอาเรื่องเขาที่ผ่านมาบางคนเขาไม่อยากมีเรื่อง ก็เอาของมาให้จะได้เลิกว่าถึงเขาคงทำจนเคยตัว แล้วพอเจอของจริงเขาจะเอาเรื่องก็มาขอโทษแล้ว จะให้จบแค่นี้มันง่ายไปไหมคนแบบนี้ไม่น่าคบคนพาล อย่ายอมฟ้องเลยพี่หนุ่มถ้าปล่อยไปเดี๋ยวเที่ยวไปด่าคนอื่นอีกอยู่ดีๆไม่ชอบไปแช่งลูกเขาใครเขาจะยอม อย่าปล่อยให้ลอยนวลปล่อยไปก็ตำราเดิมเชือดไก่ให้ด้วงสาคูดูเลย สังคมไทยปัจจุบันต้องเลิก3สิ่งนี้นะ 1. เลิกช่วยคนเอาคอนเทนต์ 2. เลิกด่าคนเอาคอนเทนต์ 3. เลิกทำตัวน่าสงสารเอาคอนเทนต์ คนไทยทั้งประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ชอบนิสัยของลีน่าจังที่ออกมาด่าทอคุณหนุ่มกรรชัย โดยไม่มีเหตุผลที่สมควรความจริงแล้ว คุณหนุ่มกรรชัยเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากสังคมไทย ในฐานะผู้ดำเนินรายการที่ช่วยเหลือสังคม และผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก รายการโหนกระแสของเขาเป็นเวทีที่ให้โอกาสคนที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือมีปัญหาในชีวิตได้มาพูดคุยและหาทางออก ผ่านการนำเสนอที่ตรงไปตรงมา และไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลใดๆ การที่ลีน่าจังออกมาวิพากษ์วิจารณ์และพาดพิงถึงคุณหนุ่มอย่างไม่เหมาะสมนั้นทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกไม่พอใจ เพราะพวกเขามองเห็นว่าคุณหนุ่มเป็นคนที่ทุ่มเททำงานเพื่อสังคมอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยความจริงการช่วยเหลือผู้ พ่อคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือแม้กระทั่งการเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่ไม่มีโอกาสได้พูด ความพยายามของเขาทำให้รายการโหนกระแสกลายเป็นที่พึ่งของคนในสังคม และเป็นสถานที่ที่หลายคนเชื่อมั่นในการแสวงหาความยุติธรรม คนไทยส่วนใหญ่ย่อมมองว่าลีน่าจัง ซึ่งใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่น ยังไม่มีความยั้งคิด และการที่เธอมุ่งโจมตีคนที่ทำความดีเพื่อสังคมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ความไม่พอใจของคนไทยที่มีต่อลีน่าจังนั้นถึงค่านิยมของสังคมไทย ที่ให้ความสำคัญกับความถูกต้องความเมตตาและการช่วยเหลือผู้อื่น การกระทำของคุณหนุ่มกรรชัย จึงเป็นตัวอย่างที่ดีที่สังคมควรให้การยอมรับและชื่นชม ป้าลีน่าจังนักวิจารณ์ที่ขึ้นชื่อการพูดแรงเกินไปและมักมีพฤติกรรมว่าคนอย่างไม่มีเหตุผล ซึ่งเป็นการกระทำที่ขาดความยั้งคิดและไร้ความรับผิดชอบในการใช้คำพูด น่าเห็นใจอย่างมากที่คุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งเป็นบุคคลที่ทำเพื่อสังคมมาตลอดต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ การกระทำของลีน่าจังไม่เพียงแต่ทำให้คนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้รู้สึกไม่สบายใจ แต่ยังส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อสังคมไทยป้าลีน่าจังได้มีการว่า ซึ่งทำให้คนฟังรู้สึกงงและสับสนแต่สิ่งที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้ก็คือ สิ่งที่น่าสังเกตคือการที่ลีน่าจังมักจะอ้างว่าเธอมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นหรือวิจารณ์คนอื่น ซึ่งในบางครั้งอาจเกินเลยไปถึงการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม และส่งผลร้ายต่อผู้อื่น พฤติกรรมเช่นนี้ไม่สมควรได้รับการยอมรับในสังคมที่มีการเคารพสิทธิและความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น เน็ตไอดอลหรือผู้มีอิทธิพลในสังคมควรมีบทบาทในการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนและสังคม ซึ่งลีน่าจังดูเหมือนจะละเลยเรื่องนี้ไปโดยสิ้นเชิงการที่เธอด่าทอผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบ ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความเสียหายทางจิตใจแก่ผู้ที่ถูกพาดพิง แต่ยังส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในตัวเธอเองในฐานะบุคคลสาธารณะอีกด้วย หนุ่มกรรชัยเป็นบุคคลที่ทำเพื่อสังคมอย่างแท้จริง ด้วยการทำงานในวงการข่าวและการใช้ชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดี แต่เมื่อมีการพาดพิงถึงครอบครัวของเขาไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือใครๆก็ตาม การตอบสนองที่เขาเลือกใช้คือการฟ้องร้องเพื่อปกป้องครอบครัว ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวทุกคนย่อมทำ เมื่อใดก็ตามที่ลีน่าจังถูกฟ้องร้องหรือถูกท้าทายเธอมักจะออกมาบีบน้ำตา และกล่าวขอโทษในลักษณะ ที่ดูไม่จริงใจนอกจากนี้เธอมักจะกล่าวถึงปัญหาสุขภาพหรืออายุของเธอเป็นข้ออ้าง ซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกว่าการขอโทษเหล่านั้นไม่มีความหมาย การฟ้องร้องโดยหนุ่มกรรชัยไม่ใช่เพียงเพื่อปกป้องเกียรติของตัวเองและครอบครัว แต่เป็นการส่งสัญญาณให้เห็นว่าสังคมไม่ควรยอมให้ใครก็ได้ทำลายชื่อเสียงของผู้อื่น โดยไม่รับผิดชอบ สิ่งที่หลายคนสังเกตเห็นจากลีน่าจังคือ พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเธออยู่ต่อหน้านักข่าวกับการไลฟ์สดทางออนไลน์ เมื่ออยู่ต่อหน้านักข่าวเธอมักทำเป็นมีปัญหาในการหายใจ และมีท่าทางที่ดูเหมือนป่วย แต่เมื่อเธอไลฟ์สดด่าคนอื่นกลับไม่มีอาการดังกล่าวเลย ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยถึงความจริงใจในคำพูดของเธอ การที่หนุ่มกรรชัยตัดสินใจที่จะฟ้องร้องลีน่าจังเป็นการกระทำที่สมควรอย่างยิ่ง เนื่องจากสิ่งที่ลีน่าจังได้กระทำไม่เพียงแต่ทำลายชื่อเสียงของเขา แต่ยังล่วงเกินถึงครอบครัวของเขาการไม่ยอมรับคำขอโทษจากลีน่าจังเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะคำขอโทษที่มาจากคนที่ไม่เคยสำนึกในความผิดของตนเองย่อมไม่มีความหมาย การฟ้องร้องไม่ใช่เพียงแค่การปกป้องตัวเองและครอบครัวของหนุ่มกรรชัยเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่า สังคมควรให้ความสำคัญกับการปกป้องสิทธิของผู้ที่ถูกละเมิด พี่หนุ่มกรรชัยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาไม่เพียงแต่เป็นนักสื่อสารที่ดี แต่ยังเป็นบุคคลที่ยืนหยัดต่อความถูกต้องในสังคม ในยุคที่เทคโนโลยีและสื่อสังคมมีบทบาทมากขึ้น การที่ใครสักคนสามารถเผยแพร่ความคิดหรือด่าผู้อื่นได้อย่างอิสระ อาจทำให้สังคมต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่เกิดจากการใช้เสรีภาพ สิ่งสำคัญที่สังคมควรตระหนักคือการที่บุคคลใดก็ตามจะเป็นเน็ตไอดอลหรือบุคคลสาธารณะนั้น ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาสามารถพูดหรือกระทำอะไรก็ได้โดยไม่รับผิดชอบ การที่ลีน่าจังพยายามที่จะเล่นบทเป็นผู้ที่ถูกกระทำหลังจากที่เธอเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีผู้อื่นนั้น เป็นสิ่งที่คนไทยหลายคนรับไม่ได้การขอโทษควรเป็นสิ่งที่มาจากใจจริง ไม่ใช่การขอโทษเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากปัญหา หนุ่มกรรชัยได้ปกป้องครอบครัวและสิทธิ์ของตัวเองการที่เขาตัดสินใจฟ้องร้องลีน่าจัง การพูดหรือการพาดพิงถึงคนอื่นอย่างไม่เหมาะสม ไม่ควรถูกปล่อยผ่านไปอย่างง่ายดาย เขาไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่ทำเพื่อสังคมแต่ยังเป็นตัวอย่างของการยืนหยัดในความถูกต้อง ความเสียสละเพื่อสังคมของเขาควรได้รับการยกย่อง และเหตุการณ์คอรัก นั้นนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง และครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนให้กับคนในสังคมว่า การใช้คำพูดอย่างไม่ระมัดระวังและการทำร้ายผู้อื่นทางวาจานั้น ไม่ควรถูกยอมรับในสังคมไทยเราได้ ทีหลังจะพูดอะไรคิดก่อนทำรู้ตัวว่าแกต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่สิ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ คนนี้ด่าชาวบ้านไปเรื่อยแล้วมาบีบน้ำตา ถ้ากรรมมีจริงคราวนี้ขอให้ถึงคิวสักทีด่าชาวบ้านออกสื่อมาเยอะแล้ว อย่าไปรับคำขอโทษมันคำพูดคนเราพูดแล้ว เรียกคืนไม่ได้เอาให้หนัก จะได้ไม่เสือทำคอนเทนต์ด่าคนอื่นอีกอยู่ไปก็หนักสังคม การขอโทษสำนึกได้ให้อภัยไม่เอาความเป็นสิ่งที่ดีในการร่วมอยู่แต่อย่าบ่อย มีครั้งพลาดพลั้งให้จดจำแล้ว อย่ากระทำอีกนั่นและถ้าเป็นแบบนี้ทั่วทั้งดาวโลก รับรองได้เลยว่ามนุษย์เราจะได้พบมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกับทั้งดาวโลกนี้ เวลาเราสอนลูกให้เป็นคนดีให้เขาจดจำตีหนึ่งครั้งเขายังไม่จำ เราก็ต้องตีครั้งที่สองครับให้เขาได้เรียนรู้ว่าเวลาทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ